By Adi Sugiarto and
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมยามเย็นนะครับ คลิปนี้ก็ จะพาท่านผู้ชม ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับลงมอมวกเหล็กครับผม นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่คู่ขนานนะครับท่านผู้ชม ที่คู่ขนานครับก็แวะตั้งกล้องนิดนึง นะครับ นี่เริ่มลงแล้วนะครับ รถเปล่าครับรถเปล่าไม่ อันตรายเท่าไหร่นะครับ ก็อันตรายอยู่ดีแล้วแหละวะนะครับถ้าไปชนเขา นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ประมาณ 6 โมงได้นะครับ ตอนนี้ผมพาเกียร์เกียรลงนะครับ ไป จะไปแห้งได้พี่น้องยามลงนะครับดูบรรยากาศช่วงขาลงครับ อ๋อรถขึ้นไหลเดี๋ยว อันนี้จะเป็นมอมวกเหล็กนะครับท่านผู้ชมผมจะไป ใส่ปูนราชสีห์นะครับ ผมก็จะลัดเลาะไป ตามที่ผมเคยไปนะครับ ก็ลง ฉีก ซ้ายนะครับวนไปทางมวกเหล็กนะครับวนเข้ามวกเหล็ก นะครับฉีกซ้าย ช่องทางที่ใช้ก็เป็นเลนซ้ายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า มันยังไม่มืดนะครับ ยังไม่กล้าออกไปเพราะว่ากล้องมันเยอะครับผม เบาได้แล้วก็เบา <laughs> ธรรมดาอันมันมีกล้องจะไปอันว่า ธรรมดาพี่น้อง <laughs> บอกความจริง <laughs> อย่าแปดครับ หมดกล้องครับผม จะมีอีกทีนึงก็อยู่สะพานนะครับ ไม่ออกไม่ได้ครับตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้ซ้ายมือจะมีซอยที่รถชอบออกจากตรงนั้นนะครับ มันลัดเลาะไปเขาแผงม้าอะไรนี่แหละผมก็ไม่เคยไปหรอก เห็นแต่ป้าย นะครับ เข้าซ้ายครับ ลงไปก็จะเป็นแก่งคอยสระบุรีไปนู่นนะครับแต่ว่าผมจะฉีกซ้ายเนาะต้องขออภัยนะครับที่ภาพมันสั่น กล้องว่าดีปันไหนวะพี่น้อง มีเงินซื้อ นี่ครับก็ ฉีกซ้ายนะครับ ฉีกซ้ายไปมวกเหล็กนะครับ นี่ ตรงนี้เลย ซ้ายไป ผมจะลัดไปทางอุโมงค์ต้นไม้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทันได้คำกะ น่าจะ ไม่น่ากลัว นะครับ กลัวอะไรนะครับกลัวผีครับ <laughs> ก็ท่านได้คำไปผู้เดียวได้อยู่ นะครับ แต่ถ้าค่ำมาแล้วมืดมาแล้วนี่ต้องไปสอง <laughs> ทำไมวันนั้นยังย่านอยู่เอาสิจ๊ะ อย่างมาไหน นมไทยเดี๋ยวเนมไทยเดนมาร์กไหน ก็จากที่มาอยู่ บริษัทสมบัติทีมก็จะเป็นน่าจะเป็นเที่ยวแรกนะครับ ที่มาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมถือเอาแล้วกันนะครับ น้ำอย่างน้อยเนาะ น่าจะเป็นเที่ยวแรกนะครับท่านผู้ชมที่มาเส้นนี้นะครับเพราะว่า ตอนขับพี่น้องกันก็มาอยู่ หลายเที่ยวอยู่ช่วงตีเป่าเนาะ นี่ครับ บรรยากาศสวยๆงามๆครับไม่ยังรถขึ้นหลายแต่พี่น้อง รถเยอะมาก นะครับของผมก็ฟิล์มใสด้วย ฟิล์มใสไหม นี่นะครับฟิล์มใสของแท้ ข้างในเป็นตลาดเด้อพี่น้องเลย อย่าหลงเข้ามานะ มันจะเลี้ยวได้ไหมนี่ รถขึ้นไหลเลยนะ ไม่ตลาดนัดครับพี่น้อง รถเยอะมาก ไปไม่ได้ครับถ้า พวกเจ้าว่าไป โอ้ไม่พ้น ไม่พ้นครับไม่พ้น ต้องให้เขามาก่อนนะครับท่านผู้ชม นู่นน่ะหางเรานู่นน่ะมันไม่พ้นนะครับ คือรถมาจอดตลาดนัดนี่แหละ หรือว่าเราจะไปเดินตลาดนัดก่อนเนี่ย ตลาดนัดครับท่านผู้ชมหลายนะ ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ที่จริงก็ต้องเลี้ยวตรงนี้แหละไปข้างในเข้าไปไม่ได้หรอกมันเป็น ผมเคยหลงเข้าไปอยู่ครั้งหนึ่ง มันเป็น จะวางเนี่ย มันเป็นเหมือนวงเวียนหรือเปล่าอยู่ข้างในนะครับ จำไว้นะครับ แต่ว่ารู้ว่ามันเป็นตลาดแหละ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ คลิปนี้ก็ขึ้นของดึกอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ไฟเลี้ยวว่าแถมไม่เพิ่นเนี่ย แต่ที่ไปทางไหนกับว่าตีไฟเลี้ยวให้แล้ว ที่จริงนี่ต้องไปกันรู้จักว่ามีตลาดนัดที่นี่ต้องไปเลี้ยวยูเทิร์นหน้าสนามกีฬา นะครับไปเลี้ยวพุ่นละ มันยังบอนนั่นเพิ่น โอ้ เว็บสวย นะครับผู้สาวน่ะ แต่กล้องผมสวยด้วยนะครับ กล้องผมสวยนะเพราะว่าไม่มีฟิล์ม เห็นหมดนะครับ <laughs> ฟิล์มใสครับนี่แหละ ลองขับฟิล์มไทยๆแต่มื้อนี้ฮ้อนหมดครับ <laughs> ขี่มาบางเลี้ยงเอาโอ้ยก็แบบ ฮ้อนแต่ว่าเนี่ย ถ้าไม่มีผ้าม่านนี่ตายเลยเนี่ยผม อีกจักหน่อยก็เป็นหน้าร้อนแล้วน่าจะได้ไปหาติดแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ติดไม่ได้แล้ว เนี่ยแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นไปทะลุข้างโรงเรียน ไหนอย่างเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เส้นเมื่อกี้ถ้าก่อนที่ผมจะ เลี้ยว นั่นก็จะไปทะลุ ผู้สาวมาอีกแล้ว ผมมีมือจับพี่น้องต้องขออภัยนะครับที่ ได้ภาพพอสวยนะ ที่วางเลย เอาไว้ตรงนี้มันก็ มันง่ำเกินไปนะครับมันงุกหน้าเกินไป เอามาถือเอาดีกว่าจะได้พาดูนั่นดูนี่ด้วย เมื่อกี้มันไปโดนตัวซูมหรือเปล่านะ นี่ครับก็จะมาทางไปทางนี้นะครับไปขึ้นไป ผมบอกว่าถือท่านผู้ชมนะครับแต่ ให้ผมพามาผมมาได้อยู่เอาตัวนี้เดียว แต่ให้บอกเนี่ย บอกก็บอกได้ครับ บอกได้เหมือนกัน แต่ว่าคือไม่รู้เรื่องนะ คนฟังจะฟังรู้เรื่องไหมเท่านั้นแหละนะครับ ผมว่าผมบอกทางนี่ผมละเอียดอยู่ดิ ผมจะไม่ค่อยจำป้ายไปนู่นไปนี่สักเท่าไหร่นะส่วนมากผมจะจำส่วนหนึ่งของภูมิประเทศนะครับก็คือ จำป้ายจำอย่างสะพานลอยตัวนี้ทางรถไฟตรงนี้ถึงตรงนี้ต้องเลี้ยวถึงตรงนั้นต้องเลี้ยวนะครับ แต่ แนะนำนะครับแนะนำให้จำป้ายนะครับท่านผู้ชม ผมว่าคิดอ่านหนังสือครับผมบอกตรงแล้ว ผมไม่ค่อยชินครับตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จเลย นะครับ ตัวนี้ยังสร้างไม่เสร็จ นี่ครับก็จะเลยปตท.ไปก็จะเป็นสี่แยกไฟแดง ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับ แต่ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลังจากที่ บนลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะ มีตลาดนัดช่วงหนึ่งแบบเมื่อกี้นะครับ ภาพสวยไงวะ ได้กระจกสวยมากนะครับ เพราะงั้นเมื่อกี้นะครับ ถ้ารถไม่เยอะนะครับร้านบางฝุ่นผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปอีกอยู่นะครับว่าจะไปเปลี่ยน ตัวขากระจกนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นขากระจกเหล็ก นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน ดูดิดูอย่างนี้ดิมันมองไม่เห็นอะไรเลยครับ เห็นอยู่แต่มันมองงามอ่ะมันดูแล้วมันไม่งามตา ผมจะเปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยน ครับผม นี่ครับเลี้ยวซ้ายมาก็ตรงอย่างเดียวเลยพี่น้อง เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง แต่ปัดใส่จวดอย่างเดียวครับ ตรงไปใส่วะ แยกต้นแคครับตัวนี้จะเป็นแยกต้นแค นะครับตรงไปใส่บุ เดี๋ยว ใช่นี่ไปใส่บุ <laughs> ไม่รู้จัก นะครับผมก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยที่ภาพไม่สวยตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ตรงย่างเดียวครับพูดละอ๋อไปอำเภอวังม่วงครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ